เอ้า
โอ้ ค่อยบาท
เออ โอ้ไม่ยังอันนั้นหู ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาตึกกระดุ้งพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เบิ่งกระเจ้า มื้อนี้มาตึกเองเลยมื้อนี้ เมื่อวานนี้เห็นกระเจ้าคือพอได้มกอยู่สะดอกพี่น้องเลยมาลองเบิ่งแต่หากโมเมนต์มองนี้ได้พี่น้องเอ้ย กระเจ้าตึกอยู่พูดเมื่อวานนี่แรงวานนี่พูดบ้านพัก ข้างบ้านพักโอ้ท่าพูดแหละ มื้อนี้มามองเคยได้ กูปีมันเคยได้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ แต่ก็น้ำน้อยกว่านี้ได้มันได้ เดี๋ยวนี้น้ำยังไหลอยู่เดี๋ยวนี้ ทางฝั่งทางนั้นโอ้ย ยังเต็มที่อยู่น้ำบ่ทันทอดฝั่งเลยพี่น้องเอ้ย ยังท่วมอยู่ หากมาลองเมืองซื้อดอกพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้กับเมื่อ มืดแล้วก็เมื่อได้พี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็ได้ มาลองเบิ่งซื่อๆได้ก็ดีพี่น้อง บ่ได้ก็เมื่อใหญ่ มาลองมึงดูพี่น้อง
ตกตายด้วยแหละคันเล่นฮะ
เอาเบิ่งกันนา
โอ้ทางนู้นบ่
แต่จ้าเบิ่งกันนา เฮ้อฮะดี
ปลาตัว
โอ้ปลาขาว
โอ้ยเขาจะได้ปลาอีสูตัวหนึ่ง
อันหนา
ปลาพันหมูมีหรอ
เห็นอยู่หักบ่หลายดอกเท่าละตัวปลาพัน
จานลุยเก็บปลานางทิ้งใส่เหือแล้ว
<laughs> ปลายามรอบติ ยามรอบมันได้เห็นแล้วยามรอบ ปลา เอา เบิ่งดู มีปลาพ่อโตบ่ฮะ ว่าอย่างคือ ปลากา
กล้าออก
<laughs> กาใหญ่ระบาดนี่ โอ้ ปลากากับปลาเขี้ยวไก่ ปลาเขี้ยวไก่ตัวหนึ่ง เอา
นี่แหละ ใช่ใช่
เอา
จับไว้หรือไม่
อีกก็น่า
เสียบให้มันนี่
อีกก็น่า เผื่อพวกป้าทุกปลาสะแงงทุกมีแต่ปลาสะแงงบาทนี่
โอ้เขาได้ปลาสูได้ปลากระทงอีก
ปลาพัน
ปลากระทงสองตัว
ตัวหนึ่งเอาปลาพันซะก่อนโอ้สองได้ปลาพันนี่
ปลาทะแงงตัวหนึ่ง
ปลาพันอีกสองตัวเดี๋ยวเอาปลาสะแงงก่อนแล้วจึงปลดปลาพันตัวนั้น ตักปลาสะแงง พี่น้องเอ้ย
แนวตักบ่มีเอาบัด ตักอันนั้นโอ้ยมันก็ติดเด้ เฮ็ดคือของไฟนี้
ติด เดี๋ยวไปจับเอา
เก็บเอาเก็บเอา
เฮ้ย
มันตักบ่ได้เด้อันนั้น
ติดขนาด ตักปลาสะแงงบ่ได้แล้วด่างเขียวเฮ้ย
เนี่ยย้ายมานี่เด้ ย้ายมาเมืองว่าง
ปลดปลาซะก่อนพี่น้องเอ้ย ซาขนาดเรานี่ปลาอันตรายอันนี้ ปลาสะแงง อันนี้ปลาพันเอาปลาพันก่อน ผู้ อยู่ผู้ก็มี เก็บเอาก่อน บ่ได้เอาลงมาก็ผู้ ปลาพันก็มีได้อยู่พุ่น ถึงปลาพันปลาสะแงง เอ้ย เอาก่อน นะ
ได้ปิดบาท ยักเส้นค่ะ
เส้นครึ่ง
มันคือแค่มันก็ได้ปิดเลยเนาะของก้อยมันเส้นเดียว
โอ้ เอาละ มา โอ้ใช้เวลาขนาด จวด
ปลาเป้าน้อย
ปลากาอีกแล้ว
ปลากาน้อยตัวนึง
หาน
เป้า
ปลากาใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่ได้อันนี้ข้อผัดตัวทอมเรียบ ปลาเป้านี่เอาอยู่บ่ทน
เอาได้ปลากาใหญ่ เอาอย่างเดียว
เอาไปขึ้นเทิงซับบัด อ้าวโป่งโอรู้โอรู้เลยบัด
ลงเลิกพุดบนอบาทนี่
ตั้ง
เอา โอ้โหเท่ไปผู้เป็นอันนั้นพ่วงอยู่ผู้ ป่าสะเงง พูดอ่ะ โอ้
ติดเด้
เอ้ยสั้นมันออกเลย
สั่นที่เลย
เออ ป่าสะเงงน้อยเฮ้ย
คือของก้อยมันบอดี้แบบนั้นเลย มันสั่นมันสิคูมัน
แม่นอยู่มันถี่
ถี่
ถ้ามัน ถี่มันได้การอยู่อันนี้มันทาง พอดีหัวซุบวะ เอาได้แต่พอเอาได้นี่ละ โอ้ย เอ้ย
แม่บอกไอ้โฟนขึ้นเมื่อหรอ อันที่ซ่อนผู้ชายแล้วมันยังสะดุ้งมืดหลาย
<laughs>
ไม่หรอ ไม่ใช่ไหมโฟนขึ้นเมื่อยัง ไม่ได้เล่นนะ
เอา มันจะค่ำแล้วตัวโอ้
เต้นออกไปเถอะ
โอ้
แถวแต่ ประมาณเจ้าสาม
ฮะ
ลุงเมฆ
ฮะ
อาทิสูตร
ปลาสูตรกับปลา โอ้ปลาคาบคลองก็โตใหญ่ขนาด
ได้การว่ะ
จังสีแม่มันยังแม่นเนาะ
แม่น
โอ้ยฟ้าวได้ <laughs> กระดุมขาหักเลย
บ้าว่าค่ะฮักยาม
หักมาหักยามป่าถึกเฮ้ กระดุมกระได
ฮักแต่ดนก็นี่ก็
หักบ่แม่นยามแล้ว
อีกบาทสองบาทมันกำลังเริ่มเลยนี่ฮะ
เออ
เริ่มค่ำ ไปที่แตกมันบาท ที่มีสนใจ
มีโอ้ฮะเดสัน
เตอร์สปาเตอร์หา
นั่น
ฟ้าวกลางกันในอุ้ยเหลือเบนอุ้ยทองเจ้าก็ได้อาทองเจ้าก็ได้ฟ้าวเข้าเถอะแม่
จุ่มทำไมสิ
เออ
ไปโพสอย่าลงไปกวน
เอา
คนน่ารักเนาะ
เอา
เนี่ย โอ้ ค่อยบาท
เออ โอ้ไม่ยังอันนั้น โอ้โถ ป้าโถอันนี้ก็ได้พอนี่
โอ้โหโดดเป็นได
เอาเลยแม่ทอง
โอ้ย
ผู้หานี่ค่ะ
เอาฟ้าเอาลงนะแม่อุแต่ฟ้า
โอ้ยกระเป๋าเลยแม่นี่ก็ได้
ฟ้าวได้ได้ป่าสะแงงได้มันเอาบ่ได้ได้ ฮะน่ะ เอาซะก่อนเถอะป่ากำลังมาเอาหมูดอกป่าสะแงง โอ้ป่าสะแงงได้นี่
น้องอย่าไปเล่น
เอา
โอ้ยบ่สวดเลย
ตัวเดียวแต่ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยป่าสะแงง ยอมดิ ลงมา
ลุงเมฆได้หลายแม่พ้นมันจะถึงน้องได้ แม่ตักแม่มันด่าง
เออ แนวตักมันคันเป็นกระป๋องนี่โอเค
กระปู
ค่ำเลยเด้มันเริ่มถึกเลย เอา อย่าโจได้ ค่ำแล้ว พูน ไม่อย่างกิ้งเขาลอเขาลอมีแต่ว่าสะแงง โอ้โห
มานขนาดยายเจ้ายับมาสินะคนว่า
ยับมาโอ้ยโอ้ยแทงมือ
ทางกูพี่บ่เป็น
เป็นจังใดเนาะบาทนี่ เอาเทื่อละตัวเอา มันเอายากพี่น้องเอ้ยมันอันนั้น มันคาเงี้ยง นะ
ไปหาซอกอันนั้นบ่นี่นะบ่มีหรอ
เอาบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย เอาอีกก่อน
พอได้ตื้อมาเป็นช่วงๆเนาะ
โอ้ยจอกไหลมา
ตัวนึงจะประมาณ
เอา
โพสน้ำมาแม่น้องน้ำไป
ว่าจะตกลงไปมันก็พ่วงลง
เออ
มันไหลเลยลูก
ยายเจ้าบ่ทันปลา
ก็ได้ตอนนั้นละมาก็ได้
อืม
บอกพอเอาได้ขนาด เออคือได้ปลาใหญ่แต่ว่าได้กระดุ้งมันย่อบ่ปืดได้
มันยอท่าน
เอา ไปดอกซ้ำนี่ ตีแต่มืดไวเนาะ บาทนี่ เอา มา
เอายก
เอาไรบาทนี่มัน
ถ่ายเอาแล้ว
เอาให้แม่บัดนี้
เอาโอ้หาดีโอ้ปลายังอันนี้ โอ้ยปลาสะเงียงน้อยอีกแล้วล่ะ
เออโอ้ผู้ใดอุ้ยแม่ได้ปลาสะแงงหลายแต่
โอ้ มีแต่ปลาสะแงงเนาะ
ผู้แลบัดนี้ไปเบิ้ลผู้ใดบัดแม่ข้างบ้านอาทมผู้ใดบัด
ตักก็ตักยากได้พี่น้องเอ้ยมีเงี้ยง
มันเริ่มที่บอกยาก
มาแล้วพี่น้องบาทนี่หอดเฮือนแล้ว มืดเลยพี่น้องค่ำเลย โอ้ยพี่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยมือนี่ ใครอยู่ ได้มัดคู่ป่าเอาลวด ปลาพันปลาห้ากล้วยก็ได้เด้ อันนี้ปลาห้ากล้วยนี่ปลาพัน อันนี้ปลา สลิดอันนี้ดิ ปลาสะเงียงน้อยก็หลายพี่น้องเอ้ยมือนี่ ใครอยู่ใครอยู่พอกินอยู่ดอกแบบนี้ ใครแน่อยู่ พอไปตึกอยู่แบบนี้ นี่ได้มัดคู่ป่าพี่น้อง ปลาสะเงียงน้อยหลายได้พี่น้องเอ้ย ปลาสะเงียงก็ได้ เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ